สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศยิงทดสอบอาวุธปืนกลมือขนาด9มมรุ่น M9 i SMG ที่ส่งมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พร้อมกับยก,กระดับกีดความสามารถในการพึ่งพาตัวเองและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างยั่งยืนครับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือสทอ,อปอได้เข้าร่วมยิงทดสอบอาวุธปืนกลมือขนาด9มเมตรรุ่น M.I.9 SMG พร้อมอุปกรณ์ท่อลดเสียงจำนวน36ชุดตามสัญญาที่ส่งมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เพื่อนำไปใช้ในภารกิจป้องกันและปราบรามตามที่ได้รับมอบหมายส่วนปืนกลมือขนาด9มิเมรุ่น M.I.9 SMG ทำงานด้วยระบบปฏิบัติการแบบแรงสะท้อนถอยตรงมีความกระทัดรัดคล่องตัวสูงและน้ำหนักเบา สามารถใช้2กระสุนร่วมกับปืนกลมือ CZ Scorpion Evo 3ซึ่งเป็นปืนมาตรฐานตามหลักนิยมการฝึกของกองทัพไทยได้ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเกิดความคุ้นเคยกับอาวุธปืนรุ่นนี้โดยไม่ต้องทำการฝึกเพิ่มเติมโดยการผลิตประกอบท่อลดเสียงปืนที่นำมาทดสอบในครั้งนี้เป็นนวัตกรรมภายใต้โครงการวิจัยและพัฒนาอาวุธปืนและกระสุนเพื่อการส่งเสริมอุตสาหการรมป้องกันประเทศ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดเสียงที่เกิดจากอาวุธปืนเพื่อลดบุรพิษทางเสียงที่เป็นอันตรายต่อประสาทสัมผัสการได้ยินของผู้หญิงโดยสามารถช่วยลดเสียงปืนได้ลง15อยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อการได้ยินของผู้ใช้งานการทดสอบครั้งนี้ไม่เพียงเป็นก้าวสำคัญในการแสดงความสามารถเพื่อยกระดับการพึ่งพาตัวเองแต่ยังเป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูงและสามารถนำไปใช้ได้จริง พร้อมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าภาครัฐและภาคเอกชนของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันรประเทศในการร่วมพัฒนาเทคโนโลยีเชิงนวัตกรรมเพื่อตอบสนองต่อภารกิจสำคัญของประเทศได้อย่างแท้จริงครับเราอยู่ข้างหน้ากับบูธของเอทิลครับผมเึ้นมาทีนี้บูธเอทิล e เนี่ย เขาเป็นใครแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงวันนี้ผมอยู่กับตัวแทนของบริษัทเอทิวเหมือนกันครับอ่าคุณน็อตเราเปิดแนะนำตัวเองนิดนึงครับผมครับสวัสดีครับผมปียพงษ์ปานหยวกนะครับหรือน็อตนะครับตอนนี้เป็นบอร์ดบริหารของทางบริษัทแอโร่เทคโนโลยีอินดัสทรีครับหรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเอทิวนะครับพวกเราก็จะเรียกกันติดปากว่าเอทิวเอทิวนะเพราะมันก็สะดวกดีขึ้นมาทีนี้วันอย่างเราเริ่มต้นกันมายังไงครับเดี๋ยวคุณน็อตพอดให้เราได้ไหมอันนี้ต้องเท้าความไป จนถึงปี2062นะครับซึ่งทางบริษัทเรานะครับก็ได้มีความร่วมมือกับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับเป็นการร่วมมือนะครับในการถ่ายทอดองค์ความรู้การวิจัยนะครับเกี่ยวกับอากาศยานอายวีไร้คนขับใช่ไหมครับในการถ่ายทอดการออกแบบนะครับทางด้านอากาศยานไร้คนขับนะครับซึ่งช่วงนั้นในปี62นี้ถ้าเกิดสังเกตจำกันได้คือปี62คือพรลบร์ขึ้เปลี่ยนใหม่ๆเลยใช่ใช่ครับเป็นมาอย่างสดตลอนเลยนี่ก็คือเราก็ปั้นกันมาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ครับแล้วก็หลังจากถ่ายทอด เทคโนโลยีเรียบร้อยนะครับทางนักวิจัยสทปเองเนี่ยก็ได้ผลิตแล้วก็สร้างตัวอากาศยานไร้คนขับนะครับซึ่งก็คือโมเดล DP20 ขึ้นมาครับให้ตัวดี2 0ก็อยู่ตัวกลางด้านหลังสุดตัวใหญ่ๆได้เลยครับใช่ครับก็คือลำกลางนี้นะครับก็ได้ทําการผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ทําการทดสอบเบื้องต้นในด้านสมรรถนะที่สําคัญนะครับให้กับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศแล้วก็ทางกองทัพบกได้ชมไปในขั้นต้นเรียบร้อยแล้วครับครับผมซึ่งมีการบินก็บินทดสอบจริงบินทาภารกิจจริง บินดินในพื้นที่จริงหลายอย่างขึ้นมาเลยซึ่งมาแต่ที่ดีพี20เอเนี่ยตัวนั้นน่ะเราสังเกตวันตัวมันใหญ่ๆทีเนี้ยผม่เอาวันไหนวันนี้เราเป็นงานดีเฟนส์2023มันดูจากโปรดักต์ใหม่ล่าสุดของเราก่อนดีกว่าเพราะมันเพิ่งเพิ่งจะออกตัวงานนี้ันเห็นวันแรกนี้มีรัฐรมวกรหก็เพิ่งมาเปิดเปิดไป้โฉลกให้เกียรตินะครับเพราะว่านโยบายของรัฐมนตรีในปัจจุบันนะครับก็ได้สนับสนุนนะครับสินค้าที่เป็นของไทยนะครับสำหรับ DP 18เนะครับก็ถือว่าเป็นเลองกะััษณตว น iesen, s, X ale, น, horses, นะครับ X tail นะครั hm บหางสังเกตแผนหางด้านหลังปกติบางทีเป็นแผนหางเรียบใช่ไหมฮะใช่ครับรุ to ่นเก่าๆเป็นหางเรียบถ้าจะดูจาก DP16 ตัวเก่าเดี่ยยังใช้ทรงแผนหางเรียบอยู่ตัวนั้นจะเรียกเป็น Twin Boom นะครับซึ่งเป็นรุ่นเก่านะครับแล้วก็เราได้พัฒนามาเป็น V tail นะครับก็คือตัว DP20 นะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็น X tail นะครับ เราเห็นตรงนี้ขึ้นมาเราเห็นมีป๊องอัพเนี่ยขนาดก็ใหญ่พอสมควรเลยปีกนี่ก็เอาเลื่องเหมือนกัน9เมตรนะครับปีก9เมตร9เมตรลำตัวยาวอ่า4เมตรนะครับตัวนี้จะบินได้ไกล150กิโลเมตรก็คือบินได้150กิโลเมตรก็บินได้นานคือมันถือว่าเป็นยูเอวิกที่ขาดกลางขึ้นไปเลยล่ะใช่ครับแล้วก็อ่าสามารถบรรทุกอ่าลูกจรวดได้4ลูกนะครับตัวนี้ระยะปฏิบัติการอ่ endurance อยู่ที่12ชั่วโมงใช่ครับแต่ถ้าฟูลโหลด ด้วยตัวลูกจรวดนะครับที่4ลูกก็จะได้6ชั่วโมงเอาก็ลดลงนะคือมันแบกของเยอะใช่แบกของหนักแบกของเยอะใช่ไหมถ้าเกิดบินตัวเปล่าก็บินนานใช่ครับสิบสองชั่วโมงแล้วแต่ภารกิจถ้าบินตัวใช้ใช้ก็ไม่ต้องติดอาวุธก็บินยาวไปตัวนี้สามารถใช้ในการลาดตระเวน ได้นะครับเพราะว่าบินต่อเนื่องได้ถึง12ชั่วโมงนะครับ12ชั่วโมงนี้ก็ครึ่งแเต็มเต็มเลยนะใช่ครับแล้วก็ภารกิจนอกเหนือจากภารกิจทางทหารแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของการลาดตระเวนดูพื้นที่นะครับดูไฟป่าดูน้าท่วมภัยพิบัติต่างๆนะครับมีกล้อง e o Air นี่เห็นไเป็นโดมอยู่ข้างหน้าอะไขึ้นมาปฏิบัติงานได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนอีกด้วยนะครับเห็นเรามีตัวลูกลูกเหมือนอาวุธนำวิถีอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะเห็นมาเป็นตัวจําลองขึ้นมาเนี่ยเห็น หละรุ่นเลยนะมใช่ครับตัวนี้เป็นตัวระเบิดแบบนําวิถีระเบิดนําวิถีครับซึ่งเราได้ทําการทดสอบไปเมื่อต้นปีนะครับที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับคือทดสอบทิ้งทดสอบยิงใช่ครับนาวิถีด้วยแสงเลเซอร์นะครับแล้วก็มีเลเซอร์ชีเป้าใช่ค่ะแล้วระเบิดก็รอดลงที่นั่นลงที่ลงที่ตําแหน่งที่กําหนดไว้100%ครับโอเคก็ถือว่าก็ถือว่าเหมือนกับครูให้เห็นนะครับผม ได้ทีนี้ก็คี่คือที่เหมือนกับเป็นตัวไซส์กาขึ้นมาทีนี้ไหนๆเรามาอุตส่าห์ไหนมาถึงบูธทีแล้วขอดูตัวใหญ่หน่อยได้ไหมครับ, <S <S <อ>บผมเช,ช<ต>ิญเลยครับเช<อ>บญิญเลยครับอย่างไรเราจะเห็นตัวใหญ่เพราะว่าตัวใหญ่ขึ้นมานี่โอ้โหปีกตัวอย่างใหญ่ฟูโลโหลดเต็มที่เหมือนกับเป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งที่แบบเราพยายามปลุกปั้นกันมาก็เป็นหลายๆปีเลยนะผมถ้าเท่าที่ผมจําได้ตัวตัวนี้กว่าจะเรียบร้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณสามปีนะครับสามปีครับตอนนี้ก็เสร็จจำนวนสองลำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สองลานี้ก็คือแบบเราทําขึ้นมาคือเราก็ไปเป็นวิศวกรร่วมกันทําร่วมกันสร้างแล้วก็ไปบิลขกันมันขึ้นมาครับตัวนี้อย่างที่เคยเรียนเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นการออกแบบของนักวิจัยของไทยเรานะครับในการเป็นตัวหางเป็นรูปตัว v V shape นะครับทำให้การเคลื่อนที่บรรอากาศเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งกําลังบารุงในการซ่อมเนี่ยก็จะง่ายกว่าเดิมเพราะว่าเราดีไซน์จากในประเทศไทยเราเราก็มองว่าเฮ้ยอุปกรณ์ไหนที่มันจะหาได้ทําอะไรได้ขึ้นมามันก็ เรียกว่าลดภาระการส่งกําลังบำรุงไปบางส่วนล้กันใช่ครับแล้วก็ลดการนําเข้าในอนาคตนะครับเพราะว่าทางเอทิวเองเนี่ยเรามีโรงงานผลิตนะครับซึ่งเราก็จะ,ะประกอบรวมในประเทศนะครับอันนี้คือผลผลิตจากงานวิจัยนะครับแล้วก็นํามาสู่ในเรื่องของการร่วมทุนนะครับเพื่อ นำไปสู่ในเชิงพาณิชย์นะครับ,รบแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับในเรื่องของการลงทุนก็ดีหรือว่าการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีก็ดีนะครับก็เหมือนกับเป็นการพึ่งพาตัวเองคือเราเริ่มทำยูวีตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันก็คงจะยาก ดังนั้นหมายวามว่าเราก็พยาบยาูรณา,าการจากคนเจ้าของเทคโนโลยีหลายๆายอย่างใช่ครับอันนี้ก็คือทางเทคนิคก็จะเรียกว่าจัมพ์สตาร์ทนะครับ,รบเราไม่มีเวลาที่จะมาเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เทคโนโลยีต่างประเทศแล้วก็มาถ่ายทอดลงความรู้ให้กับ,ค,บคนไทยนะครับแล้วก็พัฒนาต่อยอดนะครับโดยอย่างในโครงการนี้ก็คือการออกแบบแผนหางใหม่นะครับอย่าง DP 20A 20ตัวนี้ขึ้นมาดูสเปคดูจากอะไรครับมาขนาดมันใหญ่กว่าอีกรามหนึ่งค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยจริงไหมัครับตัวนี้มีระยะ การบินเนี่ยได้ประมาณ200กิโลนะครับ,รบที่เราบินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ชั่วโมงบินในการปฏิบัติงานอยู่ที่24ชั่วโมงนะครับอ๋อมัคือบินอันนี้เหมือนบินค้างฟ้าค้างวันได้เลยนะครับบินค้างฟ้าครับทั้งวันทั้งคืนฮะเพราะว่าตอนที่เราทดสอบเนี่ยได้15ชั่วโมงแล้วแต่ว่าต้องล่อนลงไ่อใช่เพราะว่ามีการฝึกคอบ้าโกที่ลบบุรีครับอ๋ออันนั้นคืออันนั้นคือหยุดภารกิจด้วยตัวเองใช่ครับก็คืออยู่ที่15ชั่วโมงนะครับในวันนั้นนะครับอ๋อแล้วก็15ชั่วโมงก็คือบินแต่ิงงยยับนได้อยู่บบินได้อยู่ครัจริงๆถ้าเกิิดบนลอยตลิิ่่่่งหรรรืือออบนนนนนววยยูได้้เๆขึมาากกทีี็ มันก็เหมาะกว่าเครื่องบินปกติเยอะนะเพราะว่านักบินบไม่ล้า1 2ชั่วโมงใช่ครับใช่ครับใช่ครับโอเคอันนี้ก็เป็นกล้องส่วนใหญ่ตัวนี้ลำนี้คือถ้าอันนี้ปีก9เมตรอันนี้ก็ปีกก็ใหญ่ว่ากันเยอะเลยครับน<ผ>มน่าจะ15-16เมตรได้มั้งเนี่ยใช่ครับ แ็นมีลูกจรวดติดอยู่ด้วยแต่เป็นจรวดพลันรุ่นอันนี้เหมือนอโชว์มาอยู่อ่าครับอันนี้ก็จะเป็นจรวดที่เราผลิตประกอบรวมร่วม,วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับซึ่งเรารก็ใช้ฟาซิลิตี้แล้วก็นักวิจัยของทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่นครสวรรค์ นะครับนอกจากไนนนัคือเรามีฟัสซิลิตี้อยู่นะขึ้นมาแล้วว่ามันก็ทําได้ปลอดภัยกว่าดีกว่าจะไปสร้างโรงงานวัตถุดะเบิดแย่ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็สามารถประหยัดงบประมาณของทางภาครัฐแล้วก็ใช้สิ่งของที่เรามีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับแล้วก็นอกจากมาประกอบแล้วเนี่ยก็ได้รับถ่ายทอดองค์ความรู้จาก ผู้เชี่ยวชาญในการประกอบการผลิตแล้วก็การทดสอบนะครับโดยมีเครื่องมือพิเศษของบริษัทครับคือจริงมันก็ต้องเข้าใจบางอย่างเหมือนกันคือบางอย่างเนี่ยบางคนว่าผลิตเองตั้งแต่ต้นจนจบได้ไหมอย่างที่ว่าคือเราก็ต้องจําสตาร์อีกอย่างถ้าเรายังประกอบได้ไม่ชัดเจนไม่มีมาตรฐานพอเนี่ยการผลิตทุกอย่างขึ้นมามันก็ยิ่งมีความเสี่ยงใช่ครับแล้วก็ะสามารถดเรินต้นจากตรงนี้ได้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันแบบ เหมือนเคยออกงานหลายครั้งเหมือนกันนะครับเนะะี่ยใช่ไหมครับ,รบตัวนี้ละฮะที่ไปทดสอบในการปล่อยระเบิดแบบนํำวิถีที่จังหวัดลบบุรีนะครับที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับอ๋อที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ครับก็เหมือนกับบอกว่าจริงๆอ่ะคือเรื่องอาวุธกับเรื่องแพลตฟอร์มเนี่ยมันคือจริงมันแยกกันเพราะอาวุธมันใช้ร่วมกันได้แพลตฟอร์มก็แยกกันได้ครับอย่างตอนนั้นที่เกิด DP 2 0หรือ DP 1 8ตอนนั้นยังไม่มาแต่เราอยากทดสอบอาวุธระเบิดหรือจรวนเราก็ใช้ตัวนี้กันก็ได้ครับใช่ครับ ดีพี16นี่ตัวไหนถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยดีพี20อาจจะยังไม่นับเพราะว่าเราเพิ่งสร้างใหม่แต่ถ้าเกิดถูกพูดในตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็เห็นส่งคล้ายๆกันนี้อยู่เหมือนกันเหมือนกันใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็คล้ายๆกับทาง TB2 นะครับของของตุรกีใช่ครับใช่ครับเป็นเรื่องของสเปคขึ้นมาเหมือนกันถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดตบเปรียบเทียบอย่างสามลำเนี่ยสเปคลำไหนสูงสุดครับผมอ่าต้องเป็น d p 20นะครับตัวใหญ่สุดใช่ครับเพราะว่า d p 20เนี่ยนอกจากจะบินไลน์ออฟไซด์ได้200กิ โครงการในอนาคตที่จะขยายพิสัยการบินให้ถึง2,000กิโลนะครับโดยใช่ครับเพราะว่าสามารถที่จะบังคับได้ด้วยชัดคอมขยายก็คืออ๋อโอเคเราเพิ่มรูปดักการเรื่องระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมเข้ามาด้วยใช่ไหมครับคือเราอาจจะไม่ได้บินถึงระยะ2,000แต่เพียงแต่ว่าต้องตอกย้ำในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ขีดความสามารถของอากาศยานและคนขับของไทยเรานะครับคือถ้าสมมติมองว่ามันบินได้25-20ชั่วโมง แล้วก็ระยะสื่อสารเหมือนดาวเทียมมันก็เหมือนไม่จํากัดอริงนฮะดังนั้นหมายเขาว่าบินจากเชียงใหม่ลงไปสุไไงโกลกก็อย่างเฉยๆสบายๆเลยแล้วก็สามารถที่จะทําได้ครับมดังนั้นก็หมายเขาว่าจริงๆมันคือเป็นตัวที่แบบบินลอยตัวลิงบินทาน์เฟอร์ถ้าอย่างนี้ภารกิจพวกการสํารวจต่างๆเนี่ยอย่างของภารกิจอย่างของทอรอที่ใช้ U A V ในการก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมทำได้เหมือนกันครับเพราะตัวนี้จะทนแรงลมที่เลเวล5เลย ระดับ5แล้วไฟที่แรงมากเลยแรงมากครับผมแรงมากแ่ว่าต้องบินสู้ลมได้ระดับหนึ่งใช่ครับใช่ครับรต้องครับทำความเร็วก็ต้องได้เหมือนกันด้วยอย่างอันนี้คือสังเกตว่าเราตัวเราเนี่ยเอทิลเนี่ยผมไม่เห็น UAV เล็กๆเลยค่ไอ้พวกตัวลำเล็กๆเราไม่ได้ทำเราไม่ได้สนใจเลยใช่ไหมครับครับคือคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานนะครับกับทางของทบกในการส่ง UAV เป็น v t o นะครับ VTOL ครับคือลงแนวดิ่งเป็นย a v ปรับการยิงปืนใหญ่นะครับ ก็ใช้เหมือนกันใช่ฮะแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ผ่านการคัดเลือกของทางกองทัพนะครับอาจจะมีบางจุดดระเภทนิดของกองทัพเขาใช่ครับอาจจะมีบางจุดที่เราจะต้องปรับนิดนึงเพียงแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกดีใจที่คุณลักษณะทั่วไปที่เป็นคุณลักษณะหลักเนี่ยเราสามารถที่จะทําผ่านได้หมดใช่ครับคืออย่างน้อยคือแบบว่าโอเคยังไม่เลือกแต่ว่าอย่างน้อยคืออยู่บนเวทีและใช่ครับแล้วก็ได้ข้อแนะนําครับติชมมาเราก็จะนําไปปรับ ได้ครับผมทางโปรดัก t ของเราใน่นาคตอันนี้คือตัวอย่างภาพไอตัวสเปคกับ DP 2 0 a นั่นเลยใช่ไหมครับเนี่ยใช่ครับครับโอเคเนี่ยปีก13.4เมตรขึ้นมา14เกือบเกือบ14เมตรขึ้นมาความเร็ว180กิโลก็ไม่แม็กซิมัม250ก็ไม่น้อยนะครับผมใช่ครับขึ้นมาถ้เกิดเทียบ UAV ผมดูในงานหลายๆอันเนี่ยสเปคคือก็ก็ไม่ได้เป็นรองใครเลยล่ะครับผมครับผม ถ้าอย่างเงี้ยมีความเพโหลดขึ้นมาเพโลดของขึ้นมารวมกันรวมมิซล์ปีกฝั่งละสี่นัดแปดนัดก็อำนาจการโจมตีก็สูงอยู่ให้ใช้ลบใช่ครับใช่ไาได้ทีนี้ถ้าเกิดเป็นตัวโปรดักเนี้ยงั้นสมมติสมัยแล้วอยากจะถามถึงอนาคตอีกสั้นๆอีกนิดหนึ่งว่าแล้วใน next step ของเอทิเนี่ยเรามีแพนเรามองตลาดตรงไหนอะไรเป็นพิเศษไหมหรือ u a v ตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับนอกจากจะมุ่งเน้นตลาดในประเทศแล้วนะครับเอทิวเองเนี่ยก็ได้ขอ B O I <PO> เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีความพร้อมที่จะ ส่งออกไปที่ตลาดต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็มีรายการผลิตนะครับแล้วก็เตรียมที่จะหาลูกค้าที่มีความสนใจนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดต่างประเทศใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องมุ่งหวังในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับว่าเราเองก็มีเทคโนโลยีแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่มีความพร้อมนี่มีความพร้อมใช่ครับถ้าเกิดอย่างนี้สมมุติเอาส่งท้ายว่าถ้าเป็นผ่านได้ B O I แล้วใช่ไหมครับแสดงว่าเราก็ต้องได้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆคืออุตสาหกรรมบางประเทศมันก็พอจะมีอะไรเกื้อหนุนบ้างใช่ไหม ก็ันนี้ก็ต้องขอบคุณทางภาครัฐนะครับที่ให้โอกาสนะครับในเรื่องของการร่วมทุนนะครับโดยพระราชบัญญัตริร่วมลงทุนกับภาครัฐปี2562 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนการส่งเสริมนะครับให้อุตสาหกรรมของไทยเนี่ยได้มีการเติบโตไปอีกระดับนึงโดยเฉพาะอุตสาหกรรมป้องกันประเทศใช่คือถ้าเกิดเทียบในต่างประเทศมันอาจจะนานแต่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศในบ้านเราเนี่ยมันก็ยังใหม่มากมันเหมือนกับมันยังเด็กอยู่เลยอ่ะใช่ขึ้นมาดังนั้นใหม่ก็ว่าการที่เราได้ B O I ได้สิทธิประโยชน์อะไรบปริญญาเขียนมาเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่มโอกาสในการแข่งขันขึ้นมาเพราะว่าเราเราจะต้องไปเผชิญคลื่นลมโลกภายนอกเราต้องขวนถึงนี้ครับถ้าอย่างนี้แท่งต่อมีอะไรขี้ๆ ถ้าอยากจะฝากถึงคนอื่นหรือว่านโยบายอื่นมีอะไรที่อยากจะให้เพ่งเล็งหรือเพิ่มเติมอะไรเป็นพิเศษไหมครัครับก็เหมือนกับทางผู้ประกอบการของไทยในหลายๆท่านหลายๆบริษัทนะครับก็คือ,อการได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐ นะครับ,รบในโอกาสที่จะเข้าไปร่วมแข่งขันก็ดีหรือว่ามีโอกาสในเรื่องของการให้การสนับสนุนนะครับเพราะว่าในเทคโนโลยีของเราเนี่ยอาจจะยังใ,ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับทางต่างประเทศที่เขามีประสบการณ์มาอย่างยาวนานเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่อาจจะเสียเปรียบใช่ไหมฮะแต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่ได้รับการสัสนุนเริ่มต้นในประเทศไทยเนี่ยการที่จะออกไปสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องถามเราก่อนคุณประจําการในประเทศหรือยังอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนน้ำมันหยดแรกนะเนอะช่ที่จะทำให้เครื่องจักรของอุตสาหกรรมนี้มันเดินได้ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็เราก็ต้องพัฒนาตัวเราให้ให้ ก้าวไปใกล้กับต่างประเทศนะครับเพียงแต่ว่าในประเทศเราเองเนี่ยก็ต้องฝากทางด้านเหล่าทัพต่างๆนะครับตัว่แรกด้วยว่าอุตสาหกรรมมันมีอยู่นะให้ให้มองพวกเรานิดนึงนะครับแล้วก็แนะนําติชมครับเราก็พร้อมที่จะพัฒนาให้ให้ให้ของมีคุณภาพมาตรฐานตามที่กองทัพต้องการอยู่แล้วครับได้ครับผมโอเคเป็นประโยชน์มากเลยครับขอบคุณครับผมทางบริษัทเอทิล์ได้เหมือนกันคขอบคุณครับ